สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights ครับ ก็จะมารีวิว Arm เป็น Defender ที่บล็อกสามได้สามตัว เดิมปกติมันก็ล็อกบล็อกสามใช่ไหม แต่ตัวนี้ความพิเศษก็คือสามารถโจมตีได้ สองช่องข้างหน้าตัวเอง ให้สังเกต เองนะครับสองช่องข้างหน้า ซึ่งสามารถโจมตี ตัวที่บินได้ด้วยนะครับ เพราะว่าใช้ปืนยิงเอง แต่อย่างไรก็ตามก็ยังนับว่าเป็นตัวละครสาย melee หรือว่าตีระยะประชิดอยู่ดี จะเห็นได้จากแท็กตรงนี้ มาดูกันที่ Talent นะครับ Talent หนึ่งครับ Tactical Defense อันนี้จะเด้ง skill point ขึ้นหนึ่งแต้มให้กับ ตัวเองนะครับ แล้วก็สุ่มให้กับเพื่อนที่ยืน ใกล้ๆกันเนี่ยหนึ่งตัว คือถ้าเกิดมีเพื่อนยืนมากกว่าหนึ่งตัวก็จะสุ่มให้แค่ตัวเดียว อ่าอันนี้เขาก็เลยจะเน้นให้ยืน ให้เอาตัวอีกตัวหนึ่งมาแค่ตัวเดียว เพื่อจะได้ไม่ต้องสุ่มจะได้เข้าไปเลย จะทำให้ดูใน Paradox Simulation ครับ ไออันนี้เนี่ยจะนับแค่เป็นเครื่องหมายบวกนะก็คือล่างซ้ายขวาครับ ข้างตัว Liskarm จะได้ skill หมด ต่อมาครับ อันที่สอง Under Resistance นะฮะจะจะเพิ่มป้องกันเวท จะบวกสิบ ปกติจะบวกสิบแต่ถ้าเกิดเป็นโยห้านะครับ ก็จะได้บวกสิบสาม มาดูกันที่ skill ครับ skill หนึ่งครับ อ่าทั้งสอง skill เนี่ยจะเด้งต่อ skill ต่อเมื่อโดนโจมตีเท่านั้นนะครับ ซึ่งโดนโจมตีนี้ก็คือต้อง โดนแล้วเข้าเลือดด้วยถึงจะนับนะครับถ้าเกิดขึ้นเป็นถ้าหลบได้หรือว่า block damage เนี่ย ก็จะไม่นับ ว่าได้ได้ skill นะครับ เอาโทษทีไม่ไม่ใช่อันนี้ต้องเป็นเอ่อ talent นะครับหมายถึง talent ส่วนอันนี้อันนี้ส่วนต่อ skill เนี่ย ว่าเด้งตามปกตินะ เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะ โดย skill หนึ่งครับ เมื่อหลอด skill เต็มเนี่ย skill มันจะใช้งานเองอัตโนมัติ แล้วก็เมื่อใช้งานเนี่ยจะ block damage ครั้งถัดไปนะครับ up ให้ตัวเองด้วยนะครับ defense เพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา แปด วินาที skill นี้ก็คือมันเนื่องจากมันใช้เอง ทำให้เราจัดการ skill ได้ยาก บางทีในจังหวะที่ต้องใช้แล้วถ้าเกิด skill มัน มันหมดหลอดไปแล้วเนี่ยก็คือ อาจจะแตกได้นะฮะ ส่วน skill สองครับ อันนี้จะเป็น skill โจมตีนะ จะโจมตีทำให้การโจมตีเนี่ยช้าลง damage เนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีเป็นเวทครับ แล้วก็เป็น เอ โอ อี โดยโดนเป้าหมายสามเป้าหมาย เป้าหมายมีโอกาสติด stun นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งนาที skill จะอยู่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ แต่เมื่อ skill หมดแล้วเนี่ย Liskarm จะติด stun ห้า วินาที จะทำให้บล็อกไม่ได้ แล้วก็โจมตีไม่ได้ อัน skill นี้ก็ค่อนข้างจะใช้ยากนะครับ ต้องใช้งานอย่างระมัดระวัง อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation ตัวละครนี้นี่ก็ ถ้าเป็นเล่นใหม่ แนะนำว่า อาจจะปั้นเอาไว้ถ้าเกิดไม่มีตัวอื่นใช้นะ เป็นเป็น Defender ที่ดีนะครับ สำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดคนที่มีหลายตัวแล้วอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเช่นผมเนี่ยผม ไปได้ ตัวอื่นมาอย่างซาเลียหรือว่าโอจิมาเนี่ยก็ เลยไม่ได้หยิบ Liskarm มาใช้เลยแทบไม่ได้หยิบเลย มาดูกันที่ Paradox กันครับ Paradox Simulation ก็ ให้ใช้ skill สองนะครับ เริ่มครับ อันนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งที่อาจจะยาก ระดับหนึ่ง มาถึงให้วางบล็อกด้านบนครับ แล้วรอ
状況はまだ不明。
วางบล็อกข้างล่างครับ
味方の世話だけで時間がいっぱいいっぱい。視界は良好ね。
เอา Meteorite มาก่อนนะฮะ จากนั้นเอา โอฟารินนะครับลงอ่ะลงล่าง
治療開始。
ให้เอา Liskarm
警戒態勢を維持し。
ซ้าย ก็จะได้ damage จะได้ลง Liskarm แล้วก็ Liskarm เนี่ยจะชาร์จ skill จะสังเกตว่ามีเด้ง เมื่อโดนโจมตีจะชาร์จ skill ให้ตัวเองแล้วก็ชาร์จให้ Meteorite ด้วย เนื่องจากมันมี Meteorite ยืนอยู่ตัวเดียวนะครับมันก็เลยชาร์จให้เต็มๆเลย ตอนนี้ก็ chill ไปก่อนครับ ไม่มีอะไร <coughs> จังหวะนี้ก็คือ ยังเคลียร์ทันนะ แต่เดี๋ยว อันเนี้ยพอมันวิ่งมันเดินมาอีกสามตัวเนี่ย รอใช้ skill นะครับ
リスカム、準備雷鳴。
เริ่มใช้ได้เลยครับ เคลียร์ เคลียร์เรียบร้อยนะ นี้ยังไม่มีตัวอะไรเดินมาก็ไม่เป็นไร Lisarm จะติด stun ห้าวิ บอสมาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็คือพอ เดี๋ยวรอ skill นะครับ เสร็จแล้วกดใช้ได้เลยนะครับ
準備。
เคลียร์เคลียร์ตัวอ้วนทิ้งนะครับ
射撃開始。
ก็ ยังชิวอยู่ อ่ะมาอีกสามนะครับเริ่มครับ เดี๋ยวเรากด skill ใช้ได้นะครับ
リスカム、雷鳴よ。
เดี๋ยวบอสมันจะเริ่มเดินมาแล้ว เดี๋ยวบอสเดินมาถึงจุดนี้ให้ stun เพื่อ ตัดกำลัง damage บอสลงเดี๋ยวจะ จากนั้นครับรอให้เข้าระยะ
配置につきました。
กดแล้วกด skill นะครับ stun วิธีหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวพอ skill หมดหลอดเนี่ย
射撃開始。
ตัวจะ stun ใช่ไหม ให้รับ damage ไปก่อน แล้ว stun บอสครับ เข้ามาได้ ทีนี้ก็วน stun เอา ให้บอสมันตีไม่ได้นี่ รับ damage อีก
集中砲火。
ไปไปวะ ปึ๊บ stun วนไปเรื่อยๆครับ รับ damage สักสองครั้งแล้วค่อย stun ครั้งเดียวก็ ความตัว stun ได้เลยโอเค ก็จบกันไปนะครับ Paradox Simulation สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ